นี่นะครับระบบท่อ ของเดิมนะครับ เราช่างเปากำลังจับระดับน้ำ
เฮ็ดได้อยู่มันยาก
ไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปั๊มก็ใหม่ท่อก็ใหม่ทาสีใหม่ด้วย
นะครับ
ใหม่แล้วก็บอกว่ามันเปิดไม่ได้เดี๋ยวพี่ ข้าวมากเลย
ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดินแม่นิด Channel นะครับพี่น้อง วันนี้พ่อดิน ลุยงานช่างนะครับ เปลี่ยนโหมดบ้างครับพี่น้อง อยู่กับงานช่างเราจะเปลี่ยนท่อลมนะครับ ไปดูกันเลยครับว่า ท่อลมนะครับของเก่าเป็นแนวไหนนะครับเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ครับ นี่นะครับระบบท่อ ของเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ นะครับ ให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ ช่างไฟเขาก็ทำรางไว้รอเรียบร้อยนะครับ ตู้ control เปลี่ยนใหม่นะครับให้สวยงามนะครับลุยกันเลยครับ ลุยกันเลยครับ เอาเปิดวาล์วตัวแดงก่อนนะมีลมบ่ขางบ่ เปิดวาล์วตัวแดงตัวล่างค่อยๆเปิด
ตัวเล็ก
นะตัวแดงอะไร
เนี่ยเหรอ
ค่อยๆเปิด ช่างเปากำลังจับระดับน้ำนะครับ
คือว่า คือว่า มีตัวมาผมสิตัด เฮ็ดได้อยู่มันยากแน่
ถามที่เป็นแนวนี้ก็คือว่าหลักที่ให้ต้องหาตัวนี้ บ่ให้ตัวนี้มันเกินมาหลาย เชื่อมที่แรกมันอยู่ประมาณนี้ขาตัวนี้นะ อยู่ประมาณนี้ อยู่กลางก็ได้ อันนี้สิละ ตัวบวกเอาว่าจาก นี้มานี่เท่าใด อันแรกให้ตัวตั้งตัวนี้ขีดเส้นตัวนี้ไว้ก่อนจะมาลบออก
เรื่องว่าเราออกเลย
ออกมาได้มันสิยาก มันตัดตัวนั้นก่อนมันออกมันได้มันตัดตัวนั้นยกตัวนั้นก่อน ตัวนั้นก็เลยให้ตัวยิงผูกไปก่อนจอผูกไปก่อน มันสิตัดตัวนั้นออก
นี่ถ้าเกิดว่ามันได้จังได
เอาแต่สตัวไปตัดผมก็ได้ไปเอาที่เองตัวนี้
มันส่งงาน
หาตำแหน่งตั้ง support นะครับตั้ง support ตัวนี้นะครับ นะครับกำลังตัดท่ออยู่นะครับระวังระวังเด้อ มันกดลงบ่
บ่ฮู้
เดี๋ยวค่ายตัวนี้น้อยนึงค่ายตัวนี้ออก ตัดออกด้วย
แล้วตัวนี้
บานตัวบนเนี่ยตัดออก แต่ว่า
บ่ไอ้แล้วตัวนี้เนี่ย มันสิบ่ได้หมุนตัดคือเก่า ตั้ง support แล้วจึงใส่ไหม
เดี๋ยวไปเลย โอ้ย ถอยไปนิดนึงก็ได้ ตัดอยู่นี่แหละ ตัดไปอยู่นี่แหละ ปล่อย จะปล่อยมันใส่ไป
ใส่อยู่บนเลยก่อน
บรุษบรุษบรุษ
บ่ไปใส่อยู่บนเลยก่อน
บด เ
โอ้ยเด้นี่
ดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเด้อ จะออกได้บ่บาน
จังไดล่ะบาด
ไงไงไงดักมันเป็นแล้วว่าไงดักใหญ่
คือบ่ถือ
รับไอ้ ไฟกระเป๋า เอ้ย หนักเว้ย ไปข้างนอก
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาอย่างเงี้ยมันเลยบ่ เมื่อยแท้เมื่อยแท้ เป่าเป่า ประกอบตัวนี้ซอยก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเส้นใหญ่ขึ้นก่อน
โอ้บีบในบ่ได้เด้นั่นน่ะ
ตัวไหน
พี่บูด
บ่มีตัวน้อยตัวหนึงอยู่ ตัวนั้นมันอันนั้นมันน้อย
เอ้ย
เดี๋ยวยกตัวนี้ขึ้นใส่แล้วก็สิได้ เชื่อมใส่ ขึ้นไว้นะ
อันนี้เชื่อมใส่ๆ
ต้นตัวตัดออกกันเด้ ปักสามทางอันนี้นี่ ตัวนี้
ผมรีอยู่เป็น2 นิ้วครึ่ง
ก่อน
เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลย เข้าเลย
ไม่ถึงอะไรจริง
ถึงไหมเนี่ย
เดี๋ยวบางนี่อีกดิใช่ป่ะ อันนั้นได้แล้วเนี่ยอันนั้นอ่ะ
พอไหม
พอ
อันนี้พอถึงประหลาดนั้นอ่ะ
ถึง
จะถอดไม่ถึงอีก
ไหนเลื่อนไปเอาพอดีเลย
ได้เลย
ได้
โอ้จะถอดไม่ถึงเลยไม่ได้
พอดีเลย
เยี่ยมเลยครับ งานเชื่อมครับ
นี่อีกแล้ว
อาจจะใช้ได้เลยนะไม่ใช่ท่านี่แหละ
เอียงไปก่อน
ตัดไอ้ท่อนี้ใช้ไหม
ไม่ใช้
ตัดได้เป็นใช่ป่ะ
ขึ้นโฟหน่อย
มันตัดยาก
นี่แหละสองนิ้วของมันแหละ
จะตัดไปไหน
จริงๆก็ว่าจะถอดตัวของป้าปลามาตั้งแต่ถอด
เนี่ยถอดมันวางไว้ถอดนี่เลย ถอดได้ป่ะ
ของเก่า
ยกขึ้น
ยกขึ้นเหรอ
ยี่พอได้
ยกสูงเลยต้องสูงหน่อยหน่อยหน่อย
เอาออกอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้
เอาออกใช่ป่ะ
นี่ถอดนี่ถอดนี่ ถอดวาล์วเหรอ
โอ้วางแน่นเลย
ลองเลยลองผมจะถอดวาล์ว
ถ้าถอดวาล์วถอดน็อตนี่มันดีกว่าไง
ถอดไหนถอดวาล์วถอดน็อต
ถ้าถอดวาล์วถอดน็อตจะดีกว่าไหมน็อตทุกสองตัวเนี่ย
ยกนี่ขึ้นเหรอ
แล้วก็ขยับออกมาใหม่ใส่
ไม่ตัดท่อไปเลย
ลอง
ไม่ท่อจะได้ตัดอยู่นะ
ถอดวาล์วแล้วเอาถอดวาล์ว
ให้ถอดวาล์วก่อน
หรือว่าจะถอดคุกก็ได้
ใหญ่ถ้าใครถอดวาล์วคนนั้นก็เป็นเรื่องของวาล์ว แย่งกันถอดเลย
ใส่บนวาล์วครับ
เดี๋ยวพูดดังไม่ได้นะช่างไม้ได้ยินอีกนะ
ช่างไม้จะเอาวาล์วอย่างเดียวเลย
ช่างไม้เขาขาดแรงงาน
บนวาล์ว2 นิ้วนะ
ไม่ได้เลยนะ
แล้ววาล์วตัวเล็ก
เออมาเอาเล็กอีก
ตรงนี้มีปากกาจับอยู่นะ เอามาเอามา
ใครจะ
มีปากกาอยู่นะข้างล่างน่ะ ตัวม้าก็มีอยู่หลายตัว
คอม้าอยู่นู่นเหรอ
วันนี้มันแรงเลย ต้องเร็วต้องเร็ว
ไปยังไปยังมายืนนะ ยืนนะ
เออออกแล้วออกแล้วแล้วมันติดนี่มันติดนี่ ต้องลองเลยออกแล้ว
ไปได้
ไม่ได้
ก็ไปได้
เหมือนมันกด
วันนี้เป็นงานช่างครับวันนี้ งานช่างงานช่าง
มันจะหนักมาก
ออกแรงออกแรงหน้ามืด
ไม่ต้องเหยียบนะ
งานพันเกลียวครับ พันเกลียวให้ถูกวิธีนะครับ
อุ้มเหมือนเมื่อกี้มันจะออกแล้วนะ เอาท่านี้เอา
เหยียบด้วยมั้ง เหยียบด้วยอ่ะ
หนัก
ออก ออกมือนะ
มันยังแน่น โอ้นี่ไง
พันเกลียว
เป็นช่างเป่าเลยเนี่ย
เกลียวพันเกลียว พันหนาๆเลยครับจะได้อยู่ ไม่รั่ว
ล้าง
ได้เลยเนี่ยผมมาเลยเนี่ย
แต่นี่เจาะไม่ได้ไม่ได้
สว่างไม่หรอ
เจาะไม่ได้
เอาจิ้น
นี่เอาได้แต่นี่นะ
ทำงานเดินท่อครับ เป็นช่างนะครับวันนี้เดินท่อท่อลม จับฉากจับระดับน้ำ ตัวไหน ที่ตรงกันหมดขอเราลองเล่นกัน
เบอร์
ตรง อยากกันหลายเนี่ยผม
บ่ ได้อยู่ได้หรอ
กับของเก่ามันดูอยากตัดมัน แบบบัว
ได้อยู่
ไก่เคียง เจ๊เจ๊กินเช่น ประตูนี่ก็หาตัว เดี๋ยวเขาวิ่ง วิ่ง ไปทาง
เฟดวางหาเฟดกาว
มุมในมุมใน
เกิดกราว
เดี๋ยว
ใน
นี่
โอเคไม่ใช่นิวตันนะ
หัวสัก
ฮะ
ใช้ปั๊มลมนะกาว
ระดับน้ำบ่ได้ไหม
เดี๋ยว
ต้องลง
จำบ่ได้ก็ โอเค เป็นยังไงตัวนี้
มันคือบ่ตรง
ต้องแกะนะ ออก
เออเข้ามาก เกาออกเลย
แล้วนี่ ระดับน้ำ
เอาบ่ได้
ระดับน้ำ
ที่มันเข้า
เร่งง่าย เท่าไหร่อยู่ไหม
เอาลงจากข้างล่างนะ เยี่ยวแงน
ยังเขาเดี๋ยวมันน่าจะเยอะแต่ครับ โอ้ยก็จะเลยมาน้ำกำไรได้นะแต่ไม่
ได้แล้ว ที่วัดได้แล้ว
ไงบ้าง เอียง ได้ยังวะ
ช่างเปาบอกว่าไม่รู้ครับพี่
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจอ้าวสู้สู้ ดูงานเดินท่อนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ดูงานเดินท่อของเรานะครับไปถึงไหนแล้วโอ้ยนะครับพี่น้อง เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับวันนี้ มีหลายจุดที่ต้องแก้นะครับ ส่วนนี้ก็ต้องแก้ด้วยนะครับ ปลายท่อความยาวไม่ถึงนะครับ
อะไรนะ
จับท่อให้พี่หน่อย
ที่จะต่อนี่เหรอ
ใช่ใช่ ระวัง เอามือจับตรงนี้นะ ไม่ใช่ระดับ อย่างนี้เนี่ย
เอาครับ
อีกทีนึงเกิดตก เอานะ
เอาครับ
เอานะ อยู่นะอยู่นะ เย่ ปล่อยเล็ก
เอาแล้วอีกข้างหนึ่งมันเท่าไหร่ เส้นล่างอ่ะ
อะไรนะ
เนี่ยอีกรูนึง
ใช่
มันมาต้องเดี๋ยวอ๋อต้องเดินเส้น
ไม่เอามันต้องเคสมาอีกเส้นหนึ่ง มีปัญหาคือ ต้องมาลงใต้ล่างนี้นี่แหละปัญหา แล้วว่า พี่จะให้เราตัดตรงนี้มา เดี๋ยวเส้น มันจะเอาเปียกมา ได้ไม่ได้ ไม่ต้องตัดนะ ตัวนี้ดันตัวนี้ผมได้ปะ ดันตัวนี้เข้าไปว่าดีดันตัวนี้เข้าไปชนเลย ดัน ดัน เดี๋ยว ไปชนไป ดันตามไปเลย
กับหมอสาวด้วยดิ
ช่างใหญ่เราบอกว่า งานไม่จบไม่ได้กลับบ้านแล้วงานเนี้ย
ต้องพาเมียไปทำฟันอีก
นาน ต้องพาเมียมาทำฟันเอาสู้สู้ช่าง
นี่งาน เรื่องอะไรนะ
600 700เซนเตอร์ได้ไหมเนี่ย ฮะ
ฮะ
700เซนเตอร์
ไม่ได้หรอก
แล้วลงอีก
ไม่
750เซนเตอร์
มันต้องเอียงนู่นเอียงถังเนี่ย ผลงานนะครับงานเดินท่อนะครับวันนี้ ประมาณ 80-90% แล้วนะครับ นะครับ งานเดินท่อลม ครับ เริ่มหมดแรง ท่อมาแล้วครับท่อมาแล้วครับ จะเป๊ะหรือเปล่า ยกใส่ดูครับช่าง ถ้าไม่เป๊ะนี่งานเข้านะครับ อ้าวพอได้พอได้พอได้เอา ขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนสุดท้าย ไปเลยนะครับ
ได้ของใหม่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปั๊มก็ใหม่ท่อก็ใหม่ทาสีใหม่ด้วย
นะครับ
ใหม่แล้วก็บอกว่ามันเปิดไม่ได้เลยเปิดไม่ได้
เบา กำลัง test ระบบลมนะครับ รอยรั่วหรือเปล่าโอ้หน้าแปลนไม่ได้ขันนะครับ เรากำลังเก็บงานนะครับ จากช่างผู้เชี่ยวชาญด้าน รอยรั่ว ครับเรียบร้อยนะครับ ส่งงานครับ สวยงามอลามตา จากวันนั้นจากเมื่อเช้าถึงวันนี้ทำงาน1วันนะครับจ็อบนี้ ครับผม สุดท้ายงานก็จบไปได้ด้วยดีแล้วครับพี่น้อง เหนื่อยมากๆเลยทำไม่ได้หยุดเลยครับการเดินท่อลมวันนี้นะครับ มีจุดที่แก้ไขเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเวลา1วันต้องทำให้จบนะครับพี่น้อง หลายๆคนรุมด้วยรุมช่วยกัน นะครับหลายๆคน ร่วมมือสามัคคีช่วยกัน ทำให้งานเราออกมาสำเร็จนะครับอาจจะ ยังไม่สวยงามครบ 100% นะครับพี่น้องได้อยู่ประมาณสัก 90% นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อดินแม่นิด Channel ด้วยเด้อนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้พ่อดินขอลาไปก่อนเด้อนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ